โยโอเคมาครับผมวันนี้ก็ อยู่กันฟีฟ่าอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อะไรอ่ะ ก็จะพาไปดูนะครับว่าอองรี PTT มันยังเล่นได้หรือเปล่านะครับผมก็ไป โอนมานะครับเป็น ID ของเพื่อนนะครับผมก็มันให้ไออองรี TT นะครับมาลองเป็นบวก8นะครับผมเป็นปีเก่ามากนะโอ้โหเก่า โคตรเก่าอ่ะเดี๋ยวมาดู stat มันก่อนนะครับผมอองรี TT ราคาถูกมากนะครับเพราะว่าราคามัน bug นะครับผมเห็นไหม2,000 กว่า M เองนะครับนี่ stat ตอนอยู่ full อาร์เซนอลนะครับผม โอเค นะครับตามนี้เลย ก็ถ้าเทียบกับ PMC นะ PMC เดี๋ยวผมเทียบดู เทียบยังไงดีวะ ก็มันเอาเข้าสองทีมแรกก็แบบเดี๋ยวไปเทียบตรงนี้ดีกว่า นะครับผมอองลี เทียบกับ PMC ที่ผมเล่นอยู่ก่อนนะครับผมแล้วก็มาเทียบกับ PTT เห็นไหมอยู่ล่างอยู่ต่ำเลยอะอองลีเท่ากับบวก8นะครับผมอันนี้เท่ากับบวก10นะครับอองลี MC เก่งกว่านะครับผมเห็นไหมอองลี MC เก่งกว่าหลายๆหลายๆเรื่องเลยอะ แต่พอไปเล่นจริงก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับผมอองลี แต่ความรู้สึกอะอองลี MC วิ่งเร็วกว่านะครับผมจบสกอร์คมกว่าใช่จบสกอร์คมกว่าด้วย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอองลีของเรากันดีกว่านะครับผมอองลี PMC นะครับผม ไม่ใช่ DMC อะไร TT นะครับนี่นะครับราคามันก็ 2,340 ล้านนะครับผมราคามันบั๊กนะ โอเคครับผม นี่นะครับผมก็เป็นความเร็ว 123 จบสกอร์ speed ต้น 122 จบสกอร์ 122 ครับยืนตำแหน่ง 122 ยิงโค้ง 122 นะครับผมคล่องตัว 122 ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมยืนปีกมันจะเป็น 118 เลยนะครับผม ยืนปีกขวาเอ้ยยืนปีกซ้าย 118 เลยนะครับผม เห็นไหม skill ที่มีอยู่ก็เป็นนี่นะครับผม เป็น finisher นะครับผมยิงปั่นโค้งได้ดีนะครับผมแล้วก็มี flair นะครับผม ยิงชอบยิงลูกทักษะนะครับชอบเล่นลูกทักษะนะครับผมแล้วก็เป็น speed dribbler นะครับผมก็เลี้ยงบอลได้รวดเร็ว นะครับผมแล้วก็เป็น playmaker นะครับผมสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดี นะครับผมแล้วก็เป็น shooting chip นะครับ shooting chip shot นะครับผมก็คือสามารถยิงลูกชิปได้ดีนะครับผมโอเค skill ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ใส่ skill เป็นหาช่องอะไรให้มันไปนะครับผม ก็ปีนี้ก็เป็นซ้ายห้าซ้ายห้าขวาสามนะใช่ปะซ้ายทุยขวาห้าซ้ายซ้ายขวาห้าซ้ายสี่นะครับผม ก็อองลีนะไม่ต้องรู้ประวัติหรอกนะครับผมก็คืออองลีมีคนน้อยคนแหละไม่รู้จักอองลีผมว่า นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูหน้านี้สักนิดหนึ่ง นะครับผมเห็นไหมอยู่ใน full team อาร์เซนอลนะครับผมก็สวยนะอองลี บวก8ตัวนี้นะครับใครเอาบอกได้ขาย200 บาทพอ นะครับอองลีตัวนี้นะ200 บาทนะครับผมดักไว้ให้แล้วนะถ้าใครเอาก็บอกได้เดี๋ยวขายให้ นะครับผมบวกเงินนอก200 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูหน้า locker room สักนิดหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่นะครับอองลีปีนี้เล่นได้ดีนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ด้วย นะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับหน้าตาก็แบบ ธรรมดานะครับ หน้าตาเหมือนกันหมดอะอองรีนะครับผมโอเค นะครับผม ไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดมาเลยดีกว่า นะครับผมตัดมาไม่ เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็โอเคไปดูดีกว่านะครับผมแล้วก็ เอาไว้ประมาณนั้นแหละนะครับผมจะอะไรอีกอะโอเคครับผมไป โอเค ไป ไป
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ไป โอเคเข้ามา กูบอกแล้วอย่าพลาดไอ้สัส พลาดมึงโดนกู <laughs> มึงอย่ามาพลาดไอ้สัส พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมคืนไม่ได้แน่นอน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมมีลูกเดียวเห็นไหม มันมัวแต่แบบยึกยักถ่วงอะไรของมันก็ไม่รู้
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โอ้โหโอเวอร์มาเปิดสวยจริงลูกนี้แล้วมันมาถึงได้ไงวะ แป๊บหนึ่งบอลมาถึงได้ไงวะ เดี๋ยวดูก่อน
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ปึ๊บ อ๋อถึง <laughs> หรูหราไม่น่าประทับใจเกิดมาสวยอย่างนี้แต่ใจ โอ้ดูมันเอากองหลัง5คนมาบีบผม เสนอขนาดนี้ไม่รู้คนดีจะยิงทำไม โอ้ดูดิมันเอามาบีบจัดๆเลย เล่นยากเหมือนกันนะ คิดให้ดีก่อนจะทำร้ายใจ โอเค
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เปิดให้ใครโมงได้บ้างนะอองลีโอ้โห นึกว่าโมงออกไปเอง สวยไหมสางพตอนสว่างไม่สวยเลย เปิดไป อองลีโอ้โห รับประทานนิ่มๆอ่ะลูกเนี่ย มีคนติดตามมากมายโมงเปิดมาให้รับประทานนิ่มๆเลย ไป หลุดปะเนี่ยเฮ้ยหลุดเฉย
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้ครับ
อ๋อ หลุดเฉยโอ้โห มึงเอานายประตูออกมาให้กูหน่อยเฮ้ย ไม่น่าเลย เอา ไปเลย ไปเลยโอ้โหมึงยกมาถึงนี่เลยเหรออ๋อ โอเค ทำดีทำดี <laughs> นึกทำดีทำดีอองลี เออ ทำดีมาก นี่ผมพูดจริงๆนะดี โอ้ย โอ้ยอองลีไหวปะนะโอ้ โดนหาอะไรเบียดวะ เฮ้ยหลุดมาเฉยโอเคไม่เหลือละ ไม่เอ้ยเหลืออะไรอีกอะ เหลืออะไรอีกอะ
ยอดจริงๆได้ลุ้นประตูครับ
อืม ยิงสักทีเฮ้อเออ
อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ
เดี๋ยวผมออนให้ ไม่ต้องออนหรอกขอแบบเต็มที่อ่ะ อยากโดนสัก10-20ลูกอ่ะแบบ <laughs> โดนจนกดออกอ่ะอยาก ไปแล้วไง
ตอนนี้เกมต้องหยหยุดแล้วครับ
<laughs>
และลูกนี้ยิงแล้วครับ
<laughs> นี่ลูกนี้ฟุกวะ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
นักเตะที่มีแรงวิ่ง <laughs> เออกูก็ว่างั้น ลูกนี้ฟุกหรือเปล่าดูคิดเอาละกัน เอานายประตูออกมาทำแบบคิดว่ามาตัดบอลเงี้ยเอานายประตูออกมา ไอ้เหี้ยนี่มันเดอะคิงอองลีอะน้อง นี่มันอองลี
มาแต่สุดท้ายก็
โอ้โหออกไอสัตว์เอ้ย
เข้าไปแล้วครับ โอ้โห
เอ้ยเข้า
ประตูเลยนะครับผู้สาประตู